ทีนี้ช่วงของการแถลงของศบคเนี่ยมันจะมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของคลัสเตอร์บางแคครับคุณผู้ชม คือพอเราดูตัวเลขแล้วเราก็ตกใจฮะ191 คนนะครับคลัสเตอร์บางแคมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยทีมงานของเราก็เลยทำกราฟิกมาให้ คุณผู้ชมฮะบนถนนเพชรเกษมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลายชุมชนเลยคลัสเตอร์บางแคเนี่ยอยู่บนถนนเส้นนี้เลยครับคุณผู้ชม จริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยจะมาจากคุณผู้ชมดูที่หมายเลข2ก่อนชุมชนซอยเพชรเกษม84เขาไปเจอคนติดเชื้อ14คนปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมีคนงานชาวกัมพูชา9คนซึ่งทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้า ก็เลยไปตรวจเชิงรุกที่ห้างสรรพสินค้า เจอ68คน68คนเนี่ยก็คิดเป็น 4.8% ของจำนวนพนักงานห้างทั้งหมด เนี่ยฮะ อันนี้คือจุดแรกห้างสรรพสินค้า68คนรวมกับคนในชุมชนซอยเพชรเกษม84อีก14คน ทีนี้ไปอีกชุมชนหนึ่งก็คือที่ชุมชนบ้านขิงจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากท่าปล่อยรถเมล์พนักงานซึ่งที่นั่นเนี่ยมี100คนแล้วเขาไปเจอคนติดเชื้อเนี่ย4คน4คนจาก100คนก็คิดเป็น 4% นะฮะ ปรากฏว่าคนที่ทำงานอยู่ที่ท่ารถเมล์อยู่ในชุมชนบ้านขิงขออนุญาตเอาภาพเต็มขึ้นมาหน่อยผมมองไม่ค่อยเห็นขออภัย ที่ชุมชนบ้านขิงเพชรเกษม69เขาไปตรวจเชิงรุก2วันคุณผู้ชมลองดูตัวเลขนะฮะตรวจ30เมษาจาก316คนเจอติดเชื้อ24มาตรวจอีกครั้ง5พฤษภาคมตรวจ576คนพบติดเชื้ออีก25คน
เห็นไหมคะเนี่ยตัวเลขมันสอดคล้องกับตัวเลขเฉลี่ยที่ศบคบอกจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมฮะที่บอกว่าเดินมา100คนน่ะจะเจอสักประมาณ4คน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ ปรากฏคลัสเตอร์บางแคจึงกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่191คนครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าไปดูในภาพรวมนะคะถ้าแบ่งเป็นตามเขตของกรุงเทพมหานครดูซิว่าเขตไหนมีคนที่ติดเชื้อมากที่สุด จะได้ออกมาอย่างนี้นี่ก็เป็นตัวเลขจากทางศบคนะคะข้อมูลตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึง5พฤษภาคมนะคะ1เมษายนถึง5พฤษภาคมอันดับ1กลายเป็นว่าเขตห้วยขวางนะคะมีผู้ติดเชื้อสะสม463คนอันดับที่2เขตดินแดง426คนแล้วก็ไล่เรียงลงมาอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ พาท่านผู้ชมลงพื้นที่ไปดูต่อนะคะจุดที่เป็นชุมชนแออัดเป็นจุดเสี่ยงและเฝ้าระวังกันอยู่อย่างชุมชนที่บ่อนไก่เขตปทุมวัน ในภาพนี้เป็นศูนย์สร้างสุขทุกวัยชุมชนพัฒนาบ่อนไก่นะคะก็ยังคงตั้งจุดตรวจเชิงรุกให้กับชาวชุมชนอย่างต่อเนื่อง วันนี้บรรยากาศในชุมชนค่อนข้างเงียบเหงาค่ะหลายบ้านปิดเงียบ ร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ยังคงปิด ปัญหาที่พบก็คือบ้านที่ผลตรวจออกมาแล้วมีผู้ติดเชื้อระหว่างรอส่งตัวต่อรักษาในโรงพยาบาลก็ออกมาจากบ้านไม่ได้กลายเป็นว่าอาหารการกินก็ไม่มีทำยังไงประธานชุมชนใช้วิธีให้อาสาสมัครในชุมชนเอาข้าวกล่องไปแจกตามบ้านค่ะ ส่วนที่ตลาดห้วยขวางที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในกรุงเทพเลยนะคะที่มีคนติดเชื้อมากที่สุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากลุ่มเสี่ยงบรรดาผู้ค้าและแรงงานในตลาดสดห้วยขวางเข้าคิวตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุก แต่ว่าแรงงานต่างด้าวยังตรวจไม่ได้เพราะว่าไม่มีรายชื่อส่งมาวันนี้ก็ทำได้เพียงแค่จัดเอกสารนะคะแล้วก็จะได้คิวตรวจในวันเสาร์นี้ ปิดตลาดชั่วคราวแล้วก็ตรวจเชิงรุกนี่คือสถานการณ์ณเวลานี้นะคะตลาดห้วยขวาง